ถ้าหากจะให้พูดถึงค่ายผู้พัฒนาเกม ที่มีพนักงานไม่ถึง หนึ่งร้อย คนในประเทศสเปนนั้น ใครพอจะทราบบ้างครับว่ามันคือค่ายเกมใด ทุกคนก็คงทำสีหน้างง และก็คิดกันไม่ออกแน่เลย ถ้าบีบลงมาให้แคบลงอีกนิด กับบริษัทเกมที่ตั้งอยู่ในเมืองที่ชื่อว่า ตาลาเบลาเดลาเลนา อยู่ในจังหวัดโตเลโด ก็คิดว่ายิ่งงงกันไปอีกแน่เลย ผมก็เฉลยให้ละกัน นั่นก็คือบริษัทเกมที่ชื่อว่า Aeternum Game Studio ที่เพิ่งก่อตั้งในปี สองพันสิบเก้า และได้มีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา และอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่จะสร้างชื่อให้กับพวกเขาเลยก็ว่าได้ ซึ่งทีมผู้พัฒนานั้นได้ทุ่มเทสร้างผลงานออกมากับเกมที่ชื่อว่า Aeterna Noctis ทางทีมงานนั้นได้เลือกใช้ขุมพลังในการพัฒนาตัวเกมกับ Engine ของ Unity ซึ่งรูปแบบของตัวเกมนั้นก็เป็นเกมแนว Action ทู ดี นะครับ ประเภท Metroidvania ถ้าจะให้นึกภาพเกมที่มีลูกเล่นการเล่นแบบนี้ ที่เพิ่งออกมาให้เกมเมอร์ได้ร้องว้าวกันเมื่อปีที่แล้ว และยังสร้างชื่อได้ด้วย นั่นก็คือ Ori and the Will of the Wisps และจุดเด่นของเกมแนวนี้ก็คือ การบังคับตัวละครหลักที่บุกตะลุยไปตามแต่ละสภาพแวดล้อมในตัวเกม อีกทั้งยังต้องใช้วิธีการบังคับที่ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวสูง และจะมี skill ทักษะต่างๆ ที่ต้องนำมาใช้เพื่อที่จะพิชิตตัวเกม และตั้งแต่ทีมงาน Aeternum Game Studio ได้พัฒนาเกมนี้มานั้น ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจและก็ทุ่มเท ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตัวละครต่างๆ รวมถึงการเลือกใช้ sound ดนตรีประกอบ เรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ล่าสุดนี้เองตัวผมเองก็ได้ทดลองเล่นตัวเวอร์ชัน Alpha ก็ขอบอกได้เลยว่าตัวกราฟิกนั้นถือว่าสอบผ่าน ส่วนระบบการเล่นนั้นก็มีความคล่องตัวในการบังคับได้ดี และความยากในการเล่นนั้นขอบอกเลย ถ้าคนที่เล่นเกมไม่ค่อยเก่งมาก อาจจะพานให้เบื่อไปได้เลย แต่ถ้าคนที่ชอบความท้าทาย ขอบอกว่าถูกใจแน่นอน กว่าจะผ่านแต่ละจุดได้ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ เรียกว่าเรียกเหงื่อจากการบังคับจนมือเหนียวได้เลย ส่วน sound ดนตรีประกอบก็ชวนให้น่าค้นหายิ่งขึ้น ถ้าได้ใส่หูฟังดีๆสักตัว ขอบอกเลยว่าเยี่ยมเลย และก็เมื่อเร็วๆนี้เองทาง Aeternum Game Studio ก็ได้ประกาศวันวางจำหน่ายออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว นั่นก็คือวันที่ สิบหก ธันวาคมภายในปีนี้ และตัวแพลตฟอร์มที่ได้เล่นกันก่อน ก็คือทาง PlayStation สี่ และ ห้า อีกช่องทางก็ที่ Steam ช่างเลือกวันที่ใกล้เคียงกับวันวางจำหน่ายเครื่องเล่น Steam Deck ซะด้วย ส่วนระบบแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็ต้องรอกันอีกสักนิด แต่ขอบอกว่ารองรับทุกแพลตฟอร์มแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Switch หรือ Xbox Series และตัวเกม Aeterna Noctis นั้นจะม้ามืดคว้ารางวัลต่างๆ ในปีนี้ และก็เทียบชั้นอย่างเกม Hades ได้หรือไม่ วันที่ สิบหก ธันวานี้ก็รู้กัน นี่คือข้อมูลข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมที่ aconztv ได้ทดสอบลองเล่น และก็นำมาแนะนำเพื่อนๆให้ได้รับทราบกัน ส่วนในครั้งต่อไปจะมีเกมอะไรมาแนะนำก็อย่าลืมกดติดตามช่อง aconztv กันไว้ด้วย ส่วนครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ